เครื่องมือถัดมาค่ะ ให้ทุกท่านลองเปลี่ยนนะคะ ให้ลูกค้าคลิกที่ฟังก์ชัน รูปกระดาษสองแผ่น ไปที่เมนูติดต่อเราค่ะ ในหน้านี้ลูกค้าจะได้เรียนรู้ในลักษณะของการใส่แผนที่ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ การวางฟอร์มของเมนูติดต่อเรา และการใช้งานไอคอนในการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังข้อมูลการติดต่อเราต่างๆ ลองมาดูตัวอย่างของลูกค้าที่จ้าง ITOPPLUS จัดทำดีไซน์ ดูกันว่าโดยส่วนใหญ่แล้วหน้าติดต่อเราทางลูกค้าทำการใส่ข้อมูลอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับใช้ว่าใส่เป็นไอคอนเบอร์โทร อีเมล Facebook ไลน์ ไอ จี นะคะ แล้วก็แบบฟอร์มของข้อมูลการติดต่อนั่นเอง มาดูตัวอย่างอื่นกันบ้าง อ่า อันนี้ลูกค้าจะใส่เป็นภาพของ คิว อาร์ Code ค่ะ ใส่เป็นไอคอนสัญลักษณ์การติดต่อต่างๆ รวมไปถึงสามารถที่จะใส่ Facebook Lightbox แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลงแบบฟอร์มผ่าน บี จี พื้นหลัง เห็นไหมคะ เราสามารถไปปรับใช้ตรงนี้ได้หมด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำในส่วนของรูปแบบของ demo ของเรากันเลยนะคะ กลับมาที่ Back End หลังบ้าน สังเกตเห็นได้เลยว่าตัวระบบค่ะ จะมีรูปแบบแบบฟอร์มต่างๆ ที่วางเตรียมเอาไว้ให้กับทางลูกค้า ดังนั้นจากตัวอย่างนี้ หนิงขออนุญาตลบข้อมูลต่างๆทิ้งก่อนนะคะ จะได้เป็นการสอนให้กับทางลูกค้าทำไปใหม่ ในแนวทางที่ถูกต้องพร้อมๆกัน เราทำการลบฟอร์มทิ้ง ลบแผนที่ทิ้ง ก็จะเหลือในส่วนของลิงก์โซเชียลต่างๆ และหัวข้อทิ้งเอาไว้เท่านั้นเอง ส่วนแรกค่ะ เรามาเริ่มต้นทดลองลงในส่วนของแผนที่ที่เป็นลักษณะของ Google Map กันก่อนเลย ให้ลูกค้าทำการเข้าเบราว์เซอร์ที่เป็น Google ค่ะ แล้วเปิดในส่วนของแผนที่ของบริษัทลูกค้าขึ้นมานะคะ อย่างตัวอย่างเป็น ITOPPLUS แล้วไปที่สัญลักษณ์ที่เป็น Map นะคะ ดังนั้นค่ะ หากทางลูกค้าท่านใดที่ต้องการลงแผนที่ในลักษณะของ Google Map แบบนี้ แต่ยังไม่ได้มีการปักหมุด Google ค่ะ ต้องแนะนำให้ทางลูกค้าทำการปักหมุด Google ก่อนนะคะ วิธีการปักหมุด Google ลูกค้าสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทาง Google โดยทำการ search ข้อมูลได้เลยว่า วิธีการหรือสอน วิธีการปักหมุด Map แบบนี้นะคะ Google ก็จะมีขั้นตอนบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือลูกค้าจะดูเป็นลักษณะของวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกัน ปักหมุดเสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเราทำการค้นหาข้อมูลที่อยู่ของเราจะปรากฏขึ้น และตัวอย่างหมุดที่ถูกต้องก็จะปรากฏขึ้นในลักษณะแบบนี้ของ ITOPPLUS ดังนั้นถ้ามีหมุดแผนที่ที่อยู่ที่มีข้อมูลถูกต้องกับทาง Google แล้ว เราสามารถที่จะเอาหมุดต่างๆเหล่านี้ค่ะ มาปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของเราได้อัตโนมัติ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนแชร์ค่ะ เสร็จแล้วให้ไปที่คำว่า Embed a Map หรือว่าฝังแผนที่นั่นเอง ระบบจะขึ้นตัวโค้ดขึ้นมาลักษณะนี้ ให้ลูกค้าทำการกดปุ่ม Copy เอช ที เอ็ม แอล Control C ค่ะ เสร็จแล้วให้กลับมาที่ Backend หลังบ้านของเว็บไซต์ลูกค้า แล้วไปที่เครื่องมือจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยวางรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนะคะ หรือเครื่องมือที่เป็นพยากรณ์อากาศราคาน้ำมัน ดังนั้นแผนที่นี้ค่ะ เราจะใช้ฟังก์ชันเดียวกันในการวางเครื่องมือต่างๆเหล่านั้นเลย ให้ลูกค้าไปที่ไอคอน Text ค่ะ เลื่อนลงมาถึงเครื่องมือ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ แล้วลากเครื่องมือ เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ มาวางยังตำแหน่งที่เราต้องการ ขออนุญาตวางอยู่มุมด้านบน หรือลูกค้าที่ลองทำไปพร้อมกัน สามารถลากไปวางตามตำแหน่งหน้าของลูกค้าที่ต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ค่ะ ระบบก็จะขึ้นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาแบบนี้ ให้ลูกค้าทำการคลิกหนึ่งครั้งให้เคอร์เซอร์กระพริบลักษณะนี้ แล้วทำการกดปุ่ม Control V วางโค้ดที่ Copy มาได้เลย หลักการสำคัญเหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนข้อความตรงคำว่า width นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้แผนที่ของเรารองรับในรูปแบบ responsive ทุกๆอุปกรณ์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วทำการบันทึกด้านล่างค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เห็นแผนที่ของเราปรากฏขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ในเมนูติดต่อเรากันแล้วนะคะอ่าสำหรับบางคนที่ทำได้แล้ว ลองไป refresh ดูที่หน้าเว็บของตัวเองได้เลย เห็นไหมคะ แผนที่ก็จะปรากฏยังตำแหน่งที่เราลากวางข้อมูลนะคะ ถัดมาค่ะ ลองมาวางในเรื่องของแบบฟอร์มการติดต่อกันบ้าง ซึ่งแบบฟอร์มการติดต่อตรงนี้สำคัญสำหรับตอนที่เราเปิดตัวเว็บไซต์ เพราะบางทีตอนที่เราหลับไปหรือเราเปิดเว็บไซต์ออนไลน์อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆเหล่านี้กลับมาที่แบบฟอร์มของเราได้นะคะ วิธีการคือให้ทางลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนเมนูรูปจอคอมพิวเตอร์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาเรียนรู้ในส่วนของเครื่องมือตัวใหม่กัน นั่นก็คือเครื่องมือที่เป็นรูปจดหมายกับโทรศัพท์นี้ ไปที่เครื่องมือคำว่าฟอร์มค่ะ จะมีรูปแบบฟอร์มต่างๆ ให้ลูกค้าลองเล่นมากมายเลย แต่ในส่วนของตรงนี้หนิงขออนุญาตสอนในรูปแบบของฟอร์มติดต่อเรากันก่อน นั่นก็คือเครื่องมือตัวแรกกันนะคะ ให้ลูกค้าทำการเลือกฟอร์มติดต่อเราค่ะ แล้วลากมาวางยังตำแหน่ง drop zone ที่เราต้องการ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ค่ะ เพียงเท่านี้แบบฟอร์มอัตโนมัติของรูปแบบติดต่อเราก็จะปรากฏขึ้นมาอัตโนมัติ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทางลูกค้าเองสามารถที่จะจัดการหรือตั้งค่าว่าแบบฟอร์มสามารถไปยังในส่วนของอีเมลใดได้ด้วยนะคะ โดยวิธีการตั้งค่าเมื่อมีการกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ลูกค้าคลิกหนึ่งครั้งที่แบบฟอร์มค่ะ เสร็จแล้วไปที่ไอคอนที่เขียนคำว่าจัดการบัญชีค่ะ ระบบต้องการจัดการบัญชีใช่หรือไม่จะสอบถามขึ้นมา ตอบว่าใช่ค่ะ ระบบก็จะพาลูกค้ากลับมาที่หน้าจอของการตั้งค่าบัญชีต่างๆนะคะ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวหนิงขออนุญาตใส่ข้อมูลไปว่าเข้าอีเมลหนิงนะคะอ่ะเบอร์โทรศัพท์ใส่เป็นเบอร์ของบริษัทลงไป ซึ่งในช่องเบอร์โทรศัพท์นี้ค่ะ ลูกค้าสามารถกรอกได้เพียงเบอร์โทรเดียว ถ้าเลือกเป็น ศูนย์สอง ต้องไม่มีเบอร์ต่อ ถ้าเป็นเบอร์มือถือ ก็สามารถระบุเบอร์มือถือได้เลยหนึ่งเบอร์นะคะ เพราะอันนี้จะเป็นข้อมูลของการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ที่จะไปปรากฏขึ้นในโหมดของโมบายและเชื่อมโยงในรูปแบบของฟอร์มต่างๆค่ะ ส่วนของอีเมลนะคะ หากทางลูกค้าต้องการให้ข้อมูลการติดต่อเข้าแบบฟอร์มหลายอีเมล ลูกค้าสามารถพิมพ์อีเมลที่หนึ่งค่ะ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา แล้วพิมพ์อีเมลที่สองลงไปได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ข้อมูลการติดต่อของเราก็จะมีการส่งผ่านไปยังทั้งสองอีเมลที่เราผูกบัญชีไว้ ส่วนถัดมาค่ะ จะเป็นในลักษณะของการระบุลิงก์ Facebook หากลูกค้ามีแฟนเพจ Facebook ก็สามารถเชื่อมโยงลิงก์นี้ได้ รวมไปถึงตัว ไลน์ สามารถที่จะระบุ ไอ ดี หรือตัว ไลน์ แอด ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่อยู่จะเป็นการระบุเพื่อเป็นการลงข้อมูลเก็บบันทึกไว้ใน Record นะคะ เสร็จแล้วให้ลูกค้าทำการกดปุ่มบันทึกการตั้งค่าค่ะ แล้วกลับไปที่เมนูกลับหน้าแรกนะคะ สีแดงมุมขวาบน ระบบจะพาลูกค้ากลับมาที่หน้าแรกของระบบการจัดการของเว็บไซต์ ITOPPLUS ดังนั้นเราสามารถคลิกกลับไปในขั้นตอนที่สามของเราได้เหมือนเดิม จากเมนูที่ชื่อว่า จัดการข้อมูลเว็บไซต์ไอคอนนี้ หรือลูกค้าสามารถคลิกคีย์ลัดตรงคำว่าแก้ไขข้อมูลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะลองไปทดสอบการ test ที่มีการกรอกในหน้าติดต่อเราเมื่อสักครู่กันนะคะ ให้ลูกค้าเข้าหน้าเว็บแล้วไปที่เมนูติดต่อเราค่ะ จะเห็นเลยว่ามีแบบฟอร์มแบบนี้ปรากฏขึ้น เดี๋ยวหนิงจะทำการ test ส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เข้าอีเมลนะคะ ลูกค้าเวลาที่เข้าข้อมูลมาก็จะมีการระบุแล้วกรอกข้อมูลต่างๆลงไป ซึ่งในส่วนของระบบรหัสภาพ หรือที่เรียกว่าระบบป้องกันความปลอดภัย Security ตรงนี้ ในทุกๆแบบฟอร์มของทาง ITOPPLUS ค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีรูปแบบแพทเทิร์นนี้นะคะ เหตุผลเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย แฮกเกอร์หรือใครที่ต้องการเข้ามาแฮกข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลของเราไปค่ะ จะไม่สามารถแฮกข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ กรอกเสร็จแล้วกดส่งข้อมูลค่ะ ระบบจะเป็นการแจ้งเตือนมุมขวาล่างตรงนี้ ว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลให้โปรดระบุเบอร์โทรให้ครบถ้วนหากเราทำการกรอกไม่ครบ กดส่งอีกครั้งถ้าบันทึกสำเร็จ ก็จะเป็นการเซฟแล้วแจ้งว่าการบันทึกเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ข้อมูลต่างๆที่ลูกค้าทำการกรอกทั้งหมด จะเข้าอีเมลตามที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่นะคะ แบบนี้ขึ้นว่าเรียบร้อย ส่งข้อมูลแล้วในลักษณะของด้านล่างนี้ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ดังนั้นสิ่งที่ลูกค้ากรอกเข้ามาจะเข้าอีเมลแบบทีละหนึ่งฉบับนะคะ กลับมาที่ back end หลังบ้านของเรากันต่อเลย เราจะมาลองวางทดสอบการวางแบบฟอร์มในหน้าอื่นๆ ต่างๆกันบ้าง ให้ลูกค้าเปลี่ยนค่ะ ไปที่หน้าในส่วนของแจ้งการชำระเงิน คลิกที่รูปกระดาษสองแผ่น ไปเลือกเมนูที่ชื่อว่าแจ้งการชำระเงินค่ะ เสร็จแล้วคลิกปิดกากบาททิ้ง รีเช็คด้านบนนะคะ ว่าอยู่หน้าแจ้งการชำระเงินหรือไม่ แบบฟอร์มนี้ค่ะ จะเชื่อมโยงในรูปแบบของ e-commerce นิดนึง หรือบางทีค่ะ ลูกค้าใช้รูปแบบ Business ขายสินค้าธรรมดาเลย หรือเป็นการ present ตัวเองสุดท้ายหากลูกค้าสนใจ ก็โทร contact ติดต่อหรือโอนเงินผ่านบัญชีได้ โดยที่ไม่ต้องช้อปปิ้งผ่านตะกร้าสินค้าก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในหน้าแจ้งการชำระเงินส่วนใหญ่ เราจะให้ลูกค้าค่ะ ใส่เป็นแบบฟอร์มการชำระเงิน หรือลงข้อมูลธนาคารต่างๆได้นะคะ วิธีการการใส่แบบฟอร์มเลย ให้ลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอน รูปจอคอมพิวเตอร์ สำหรับใครที่ต่อยอดมีในรูปแบบของ Shop Card ค่ะ จะมีรูปแบบของฟอร์มแจ้งการชำระเงินลักษณะนี้ ทวนอีกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าคลิกที่ไอคอนรูปจอคอมพิวเตอร์ แล้วเลือกที่เมนู Shop Card สำหรับลูกค้าที่ต่อยอดแล้วทำแล้วมีระบบ e-commerce จะมีไอคอนลักษณะนี้นะคะ แล้วทำการเลือกฟอร์มแจ้งการชำระเงิน ลากมาวางตรงนี้ได้เลย ฟอร์มแจ้งการชำระเงินค่ะ ก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะนี้ให้อัตโนมัติ แต่ณวันนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าคนที่ใช้รูปแบบ Business แต่ไม่ต้องการใช้รูปแบบฟอร์มแบบนี้ แต่ต้องการลงเพียงธนาคารต่างๆที่เรามีบัญชีอยู่เพื่อโชว์ข้อมูลให้ลูกค้าเห็น เลขที่บัญชีหรือชื่อบัญชีต่างๆ ลูกค้าไม่ต้องยากในการหาไอคอนธนาคารหรือจัดสรรในการลงข้อมูลเองเลยนะคะ เพราะว่า ITOPPLUS มีการเตรียมรูปแบบฟอร์มของธนาคารไว้ให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการจัดทำง่ายๆกันเลย ให้ลูกค้าคลิกที่ไอคอนรูปจอคอมพิวเตอร์เหมือนเดิม ไปที่เมนูที่ชื่อว่าเครื่องมือฟอร์มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะมีในส่วนของเครื่องมือล่างสุดนะคะ ที่ชื่อว่าฟอร์มธนาคาร ดังนั้นตรงนี้ค่ะ หากเราต้องการหรือเรามีฟอร์มธนาคารเพียงธนาคารเดียว ลูกค้าสามารถที่จะลากฟอร์มธนาคารนี้ มาวางตรงพื้นที่ drop zone ตรงนี้ แล้วปล่อยเมาส์ได้เลยนะคะ ระบบจะขึ้นรูปแบบฟอร์มธนาคารมาตรฐานเบื้องต้นนะคะ มีให้เลือกกันอยู่ตามดังกล่าวนี้เลย ประกอบไปด้วยธนาคารกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ค่ะ ธนาคารกรุงเทพ กรุงศรี กรุงไทย ธนาชาติ ออมสิน และทหารไทย ซึ่งอันนี้โดยคนไทยส่วนใหญ่จะเลือกใช้ฟอร์มธนาคารต่างๆเหล่านี้ แต่หากทางลูกค้าที่ใช้ระบบของทาง ITOPPLUS แต่มีรูปแบบของธนาคารอื่น ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ขออนุญาตเป็นธนาคารทหารไทย เราเลือกรูปแบบเสร็จแล้วให้ลูกค้าทำการกดปุ่มบันทึกสีส้มด้านล่างนะคะ ฟอร์มธนาคารจะขึ้นมาลักษณะนี้อัตโนมัติ สิ่งที่ลูกค้าสามารถไปต่อยอดทำเองได้ก็คือ คลิกแก้ไขหนึ่งครั้ง แล้วเลือกแก้ไขข้อความค่ะ ทางลูกค้าก็นำไปปรับในการเปลี่ยนชื่อบริษัท เลขที่บัญชี และสาขาให้ตรงกับข้อมูลของร้านค้าลูกค้าได้เลยนะคะ แต่หากทางลูกค้าค่ะ มีในส่วนของช้อยธนาคารให้เลือกมากกว่าหนึ่งธนาคาร ดังนั้นในการจัดวางทางลูกค้าเองสามารถที่จะใช้เครื่องมือในการแบ่ง Layout ก่อนที่จะวางข้อมูลธนาคารได้นะคะ วิธีการเลยก็คือ ให้ลูกค้าไปที่เมนูรูปของจอคอมพิวเตอร์ค่ะ เสร็จแล้วไปที่ Layout ค่ะ สมมุติว่าตัวอย่างนี้เรามีกันสักประมาณ สาม ธนาคารนะคะ ก็ให้ลูกค้าทำการเลือก Layout ที่มีกรอบแบ่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ แล้วลากมาวางตรง Drop Zone ระบบค่ะ ก็จะทำการแบ่งช่องข้อมูลขึ้นมาเป็น สาม ช่องหรือ สาม Layout ให้แบบนี้ เพื่อเตรียมในการวางข้อมูลอัตโนมัติ เสร็จแล้วให้ลูกค้าไปที่จอคอมพิวเตอร์นะคะ ไปที่ฟอร์ม และไปที่ฟอร์มธนาคารอีกครั้งค่ะ แล้วทำการลากเครื่องมือตรงนี้มาวางตำแหน่งที่ช่องแรก เลือกธนาคารที่ต้องการ กดปุ่มบันทึกสีส้ม ใช้วิธีการแบบนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ เพื่อลงข้อมูลให้ครบทั้งสามช่อง เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะได้ข้อมูลธนาคารที่หลากหลายในการลงข้อมูลแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้ามีบล็อกในส่วนของธนาคาร เพื่อเตรียมข้อมูลตรงนี้แล้ว ลูกค้าก็สามารถที่จะนำไปใส่ข้อมูลที่เป็นชื่อธนาคาร ชื่อบัญชี เลขที่และสาขาตามที่ต้องการได้เลย เรามาลองบันทึกการแสดงผล และดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในหน้าเว็บจริงที่แจ้งการชำระเงินกันนะคะ นี่ค่ะ คือรูปแบบฟอร์มธนาคารอัตโนมัติ ที่เรามอบให้กับทางลูกค้า ITOPPLUS เห็นไหมคะ ไม่ยากในการจัดทำข้อมูลเลย นอกเหนือจากเครื่องมือต่างๆเหล่านี้ค่ะ รูปแบบฟอร์มต่างๆนะคะ นั่นประกอบไปด้วย ฟอร์มติดตามข่าวสารนะคะ ฟอร์มสร้างเอง เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ข้อมูลที่พอจะต่อยอดกันในส่วนของตรงนี้จากเว็บไซต์ของเรากันเลย เริ่มต้นกันที่ให้ลูกค้าเปลี่ยนหน้าไปที่หน้าต้นแบบก่อนนะคะ คลิกที่รูปกระดาษสองแผ่นค่ะ เลือกคำว่าเลือกหน้าต้นแบบค่ะ แล้วคลิกที่คำว่าหน้าต้นแบบ ระบบก็จะพาลูกค้ากลับมาที่แบบฟอร์มหน้าต้นแบบ ดังนั้นอะไรที่เป็นการติดตามข่าวสาร ค้นหารวมไปถึงฟอร์มที่เป็นไอคอนต่างๆ เราสามารถวางทิ้งไว้ในหน้าต้นแบบได้เลย อย่างเช่นนะคะ ให้ลูกค้าทำการคลิกที่ไอคอนจอคอมพิวเตอร์ ไปที่ฟอร์มค่ะ เราจะลองวางเครื่องมือที่ชื่อว่า ฟอร์มติดตามข่าวสารกันนะคะ ฟอร์มตรงนี้ให้ลูกค้าทำการลากมาวางตรงพื้นที่ด้านล่างสุด หรือตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการได้เลย เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าก็จะได้รับไอคอนที่เป็นรูปแบบติดตามข่าวสาร สามารถคลิกเลือกรูปแบบที่ต้องการ แล้วกดปุ่มบันทึกได้เลย ฟอร์มตรงนี้มีไว้สำหรับให้ลูกค้าของคุณลูกค้าเข้ามาใส่ข้อมูล แล้วกดติดตาม นั่นแสดงว่าสิ่งที่เราจะบันทึกเก็บไว้ในระบบฐานข้อมูลเรา นั่นก็คืออีเมลลูกค้านั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของฟอร์มอื่นๆ เราไปที่รูปจอคอมพิวเตอร์ ไปที่ฟอร์มเหมือนเดิม เรามาลองใช้รูปแบบฟอร์มที่เรียกว่า ฟอร์มค้นหากันนะคะ ซึ่งฟอร์มตรงนี้จะมีลักษณะอย่างไร มาลองลากวางกันเลย ให้ลูกค้าคลิกที่ฟอร์มค้นหา ลากมาวางตรงพื้นที่วางที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ ปิดกากบาททิ้งนะคะ ทำการบันทึกการแสดงผลมุมบนด้านขวา แล้วไป refresh ดูที่หน้าเว็บนะคะ เห็นไหมคะ นั่นจริงๆแล้วฟอร์มค้นหานั่นก็คือระบบ Search หรือที่เราเรียกว่าระบบค้นหาสินค้าที่ระบบมีวางไว้ให้แล้วนั่นเอง ก็จะเป็นในลักษณะของตรงนี้ ดังนั้นตัวระบบ Search นี้สามารถไปวางอยู่ในจุดหรือตำแหน่งไหนก็ได้ที่ต้องการนะคะ ถัดมาค่ะ ให้ลูกค้ากลับมาที่ตัว Back End หลังบ้านเหมือนเดิม เราจะมาลองวางฟอร์มในรูปแบบของเครื่องมืออื่นกันเลย ไปที่รูปจอคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ฟอร์มค่ะ ยังคงมีเครื่องมือตัวอื่นอย่างเช่น ฟอร์มสมัครสมาชิก ฟอร์มล็อกอินนะคะ ให้ลูกค้าทำการเลือกฟอร์มล็อกอิน ลากมาวางตำแหน่งที่ต้องการ แค่นั้นเลยค่ะ ฟอร์มล็อกอินนั่นก็คือการล็อกอินเข้า Username Password ในรูปแบบของสมาชิกนั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นต่อจาก อี พี นี้ในรูปแบบของเครื่องมือฟอร์มต่างๆ ลูกค้าสามารถที่จะนำไปปรับใช้ แล้วก็สร้างฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งหากลูกค้ามีคำถามก็สามารถติดต่อได้กับทาง Customer Service หรือ Call Center ได้ ต่อจาก อี พี นี้หนิงจะลองไปแนะนำให้ลูกค้าได้เรียนรู้ในรูปแบบของการจัดทำการลงเนื้อหาที่เรียกว่าจัดการเนื้อหาระบบ หรือการลงข้อมูลในรูปแบบของข่าวสารกันบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ทาง Customer Service หรือ Call Center ของทาง ITOPPLUS ตามข้อมูลการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ รวมไปถึงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางแฟนเพจ Facebook ของทาง ITOPPLUS ค่ะ อย่างไรแล้วในส่วนของคลิปถัดไป ใครที่ต้องการดูหรืออัปเดตคอร์สออนไลน์ก็สามารถติดตามในส่วนของคอร์สออนไลน์ของเราได้เลย ทางช่อง Channel ของเราหรือคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ